เดือนกุมภาพันธ์มีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้าง วิดีโอนี้ The Moof รวบรวมมาให้ เก้า เกมตามนี้ครับ เกมใหญ่เกมแรกประจำเดือนกุมภาพันธ์จะมาในวันที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือ Kingdom Come Deliverance สอง การผจญภัยของเฮนรี่แห่งสกาลิตจะกลับมาอีกครั้ง ผ่านเกมในสไตล์ Open World Action อาร์ พี จี ในมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ครับ เรื่องราวโดยสรุปของเฮนรี่ก็คือ เขาเกิดในเมืองซิลเวอร์สกาลิตเป็นลูกชายของมาตินช่างตีดาบประจำเมืองครับเฮนรี่เป็นเด็กธรรมดาที่มักจะชอบเอาดาบมาฝึกฝน เพื่อที่วันหนึ่งเขาจะได้กลายเป็นชนชั้นสูง กระทั่งจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อซิจิสมุนแห่งลักเซมเบิร์ก พี่น้องต่างมารดาของกษัตริย์เวเซลัส ได้ยกทัพคูมันอาร์มี่มาโจมตีสกาลิตในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ส่งผลทำให้ชาวบ้านจำนวนมากถูกสังหารหมู่นะครับ รวมถึงพ่อแม่ของเฮนรี่ด้วย เพราะว่าท่ามกลางความโกลาหลก็ทำให้ตัวเอกหนีรอดมาได้ เฮนรี่จึงมุ่งหน้าไปยังชามเบิร์กเพื่อเตือนไพเซอร์ดิวิชให้เตรียมการป้องกัน เป้าหมายของเฮนรี่หลังจากนั้นจึงเป็นการแก้แค้นให้กับพ่อแม่ นำพาเขาเข้าสู่การผจญภัยที่มีศึกสงครามไปฉากหลัง ตั้งแต่การทวงคืนดาบของพ่อที่ถูกพวกโจรขโมยไป การเข้าไปพัวพันกับหมู่บ้านที่ถูกทำลาย และการแฝงตัวเข้าไปในกองทัพของฝ่ายศัตรู วีรกรรมของตัวเอกทำให้เขาได้รับการยอมรับนะครับ เฮนรี่จะมีทักษะการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้น รวมทั้งความสามารถในการวางแผนการรบ และเขาจะมีส่วนเกี่ยวพันกับสงครามของฝ่ายต่างๆในอาณาจักรโบฮีเมีย Kingdom Come Deliverance สอง ก็จะนำเสนอเรื่องราวของเฮนรี่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เขาเดินทางไปส่งข่าวบางอย่างให้กับลอร์ดออตโตวอนเบอร์โก ระหว่างทางคณะของพระเอกถูกโจมตีทำให้หัวหน้าหน่วยเสียชีวิต ในขณะที่ตัวเอกถูกกองทหารของศัตรูจับตัวไป ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเกมในภาคนี้เลยครับ ในด้านของ gameplay ระบบต่อสู้ของภาคนี้ก็จะมีทั้งการสู้ด้วยดาบ และก็อาวุธระยะประชิดอื่นๆ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือหน้าไม้และก็อาวุธระยะไกลที่เข้ากับช่วงเวลานั้น ในด้านของการสำรวจโลกก็จะยังให้อิสระกับผู้เล่นแบบเต็มที่ ในตัวอย่างจะโชว์ gameplay ที่ตัวเอกขี่ม้าออกสำรวจไปยังดินแดนต่างๆ พบเจอกับผู้คนและก็เรื่องราวภายในเกม ซึ่งตัวเนื้อเรื่องก็จะมีระบบตัวเลือกที่ผู้เล่นจะต้องตัดสินใจ แน่นอนว่ามันก็จะส่งผลต่อฉากจบที่ได้อีกด้วย โดยเกมนี้จะวางจำหน่ายให้กับ PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี ครับ Big Helmet Hero เป็นเกม ทรี ดี Beat 'em Up Adventure ที่ให้ผู้เล่นได้รับบทเป็นนักรบสวมเกราะ ซึ่งก็จะโดดเด่นตรงเกราะศีรษะที่สะท้อนสถานะคลาสของตัวละครนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็น Warrior ที่จะโดดเด่นเรื่องการใช้ดาบและก็โล่ สายอาชีพนี้จะทำได้ทั้งโจมตีและก็ป้องกัน Brute เป็นคลาสที่ใช้อาวุธสองมือ โจมตีช้ากว่าแต่ว่า damage แรง ทำให้อาชีพนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับทีมของเรา Rogue จะโดดเด่นเรื่องความเร็วและการลอบเร้นครับ คลาสนี้จะใช้ Twin Dagger เป็นอาวุธหลัก สามารถโจมตีแบบ Stealth Takedown ได้ฉะนั้นถ้าเราโจมตีศัตรูในตอนที่พวกมันยังไม่รู้ตัว damage ก็จะแรงกว่าปกติ และอาชีพสุดท้ายก็คือ Monk นักรบสายธรรมชาติที่มีความพริ้วไหว โดยเฉพาะการโจมตีกลางอากาศที่ถือว่าเป็นทักษะที่โดดเด่นที่สุดของคลาสนี้ Monk จะใช้ไม้กระบองเป็นหลักนะครับ ซึ่งจัดเป็นอาวุธที่มีความสมดุลทั้งความเร็วและก็ความแรงในการทำ damage Big Helmet Hero จะให้ผู้เล่นได้ตะลุยด่านทั้งในโหมดโซโล่และ co-op กับเพื่อนได้มากสุด สอง คน ตัวเกมจะมาพร้อมกับฉาก Cinematic Cutscene ที่สวยงามด้วย กำหนดการวางจำหน่ายจะเป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ โดยจะลงให้กับ พี ซี Xbox Series PlayStation ห้า และก็ Nintendo Switch ครับ Keep Driving สำหรับผมเป็นเกมที่ทำวิดีโอตัวอย่างเกมออกมาได้เท่มากๆ โดยเฉพาะเพลงประกอบคือโคตรดีเลยครับ แต่ผมเอามาลงไม่ได้นะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ทีนี้เกี่ยวกับเกม Keep Driving จะเลือกใช้ setting ในช่วงปี สองพัน ผู้เล่นจะรับบทเป็นตัวละครที่เพิ่งซื้อรถคันแรกให้กับตัวเองครับ จากนั้นเราจะได้ข่าวเรื่องเทศกาลดนตรีที่จัดขึ้นในอีกฟากฝั่งของประเทศ และนี่ก็จะเป็นจุดตั้งต้นของการเดินทาง road trip ที่เราจะได้อิสระในการเลือกเส้นทางของตัวเอง บนโครงสร้างแผนที่แบบ Open World ภายใต้กรอบงานศิลป์แบบ Pixel Art gameplay จะมาในรูปแบบ อาร์ พี จี ที่ผู้เล่นจะต้องบริหารจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินทาง ตั้งแต่การดูแลรถ แก้ไขปัญหาอุปสรรคระหว่างทาง การปรับแต่ง customize รถ อัปเกรด รวมไปถึงการรับเพื่อนร่วมเดินทางที่จะมี character เฉพาะตัว ผู้พัฒนาบอกว่าเส้นทางของเราจะเต็มไปด้วยความท้าทาย ซึ่งอุปสรรคเหล่านั้นจะนำเสนอผ่านระบบ combat ในรูปแบบของ Turn-based อาร์ พี จี ครับ โดยผู้เล่นจะต้องเลือกใช้ skill แล้วก็ชุดอุปกรณ์ตัวช่วยที่มีในตอนนั้น เกมจะมีฉากจบหลายแบบด้วยนะครับ โดยการเล่นแต่ละครั้งอาจจะใช้เวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นผู้เล่นสามารถกลับมาเล่นซ้ำเพื่อทดลองไปในเส้นทางใหม่ๆ หรือว่าทำสิ่งที่แตกต่างออกไป แล้วก็มาดูผลลัพธ์ในตอนจบว่าเรื่องราวจะแปรเปลี่ยนไปมากแค่ไหนครับ Keep Driving จะมีกำหนดการวางจำหน่ายใน พี ซี ผ่านระบบ Steam ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้
Gunshots were reported close to a local bar. There are reports of the victim losing a lot of blood. Over.
Ambulance Life A Paramedic Simulator เกมจำลองการเป็น Paramedic ที่ให้เราออกไปช่วยเหลือผู้คนในสถานที่ต่างๆ กับสถานการณ์ที่หลากหลาย เป้าหมายก็คือการเข้าถึงเป้าหมายได้ทันท่วงทีและก็ปลอดภัย ผู้เล่นจะต้องให้การรักษาเบื้องต้นและก็นำส่งผู้ป่วยให้ถึงโรงพยาบาลนะครับ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือระบบแผนที่ที่เป็นโลกเปิด และ gameplay ที่ผู้เล่นจะต้องทั้งขับรถ และก็ให้การช่วยเหลือด้วยวิธีการต่างๆ Ambulance Life A Paramedic Simulator วางจำหน่ายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยจะลงให้กับ พี ซี PlayStation ห้า และก็ Xbox Series ครับ เข้ามาในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันวางจำหน่ายภาคต่อของเกมวางแผนสร้างอารยธรรมของตนเองอย่าง Sid Meier's Civilization เจ็ด บอกคุณผู้ชมตามตรงนะครับว่าผมเห็นเกมนี้มันนานมาก แต่ว่าไม่เคยเล่นเลย ฉะนั้นก็เลยคิดว่าภาค เจ็ด นี่แหละที่จะเป็นจุดสตาร์ทของตัวเองสักที Civilization เจ็ด เท่าที่ผมไปค้นมาจากข้อมูลบอกว่า ตัวเกมจะยังคงคอนเซปต์ของการเป็นเกม Turn-based Strategy ที่ให้ผู้เล่นได้เลือกเล่นอารยธรรมในแบบที่ตนเองต้องการ โดยแต่ละ turn ก็จะมีการดำเนินไปของเวลา ผันเปลี่ยนเป็นยุคสมัย สาม ยุค ตั้งแต่ยุคโบราณ ยุคสำรวจหรือว่า exploration แล้วก็ยุคโมเดิร์น ผู้เล่นจะสามารถเลือกผู้นำและอารยธรรมอื่นๆให้เข้ามามีอิทธิพลต่ออาณาจักรของตัวเอง ในช่วงที่มีการข้ามผ่านจากยุคหนึ่งไปยังอีกยุคหนึ่งได้ โดยอารยธรรมที่รับมาก็จะมีจุดแข็งและก็จุดอ่อนไม่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลต่อกลยุทธ์ในการเล่นด้วยนั่นเองครับ ผู้เล่นจะเล่นกับ เอ ไอ หรือว่าจะเข้าสู่โหมดออนไลน์ Multiplayer ก็ได้ โดยเราจะต้องสร้างและพัฒนาอาณาจักรของตนเอง แผ่ขยายอาณาเขตทั้งในแง่ของพื้นที่ปกครอง และทางเลือกในการปฏิสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่นๆ ตั้งแต่ความสัมพันธ์ทางด้านการทูต การค้า หรือว่าแม้แต่ทำสงครามเพื่อยึดครอง Civilization เจ็ด จะลงให้กับ พี ซี Mac โอ เอส Nintendo Switch PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series ครับ เกมรองรับถึง สิบสอง ภาษา แต่ก็น่าเสียดายที่ภาษาไทยไม่ใช่หนึ่งในนั้น ทั้งๆที่ในเกมมีอารยธรรมสยามให้เราเลือกเล่นด้วย ก็แอบเสียดายนิดนึงครับ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ชายลึกลับที่มีนามแฝงว่าแฟนทอมวางแผนที่จะฟื้นฟูพลังของตนเองที่ถูกผนึกไว้ ด้วยการมอบอาวุธที่เรียกว่า Fulmention Artifact ให้กับเหล่าวัยรุ่นที่มีความสามารถพิเศษ แฟนทอมได้ล่อลวงพวกเขาให้เข้าสู่การต่อสู้โดยสัญญาว่าผู้ชนะจะได้รับการเติมเต็มความปรารถนาของตน ยังไงก็ตามผู้เข้าร่วมไม่รู้เลยว่าการปะทะกันอย่างรุนแรงของ Fulmention Artifact ก่อให้เกิดความบิดเบี้ยวในโครงสร้างของกาลอวกาศ สร้างรอยแยกระหว่างโลกกับโลกคู่ขนานอื่นๆ ซึ่งรอยแยกจะส่งผลทำลายผนึกที่กักขังพลังของแฟนทอมให้สลายไป วากะบุตรสาวแห่งตระกูลคูมอนตระกูลโบราณที่ต่อสู้กับความชั่วร้ายมาอย่างยาวนานร่วมมือกับมิโคโตะเพื่อต่อต้านแผนการชั่วร้ายของแฟนทอมครับ แต่ถึงแม้จะรวมพลังกัน พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดแฟนทอมได้ทันเวลา ในขณะที่พยายามหลบหนี แฟนทอมได้ลักพาตัวนางิน้องสาวของวากะไปนำพามาซึ่งการรวมทีมเพื่อกำราบแฟนทอม แล้วก็ช่วยเหลือน้องสาวของตนเอง และนี่ก็คือปฐมบทเรื่องราวของเกมที่ชื่อว่า Phantom Breaker Battlegrounds Ultimate ตัวเกมจะเป็นแนว Side Scrolling Beat 'em Up ที่ใช้งานศิลป์แบบ Pixel Art ครับ ผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครที่มีความสามารถในการต่อสู้ให้ออกผจญภัย ผ่านด่านกำราบศัตรู โดยจะรองรับการเล่นกับเพื่อนพร้อมกันมากที่สุด สี่ คนแบบ Local หรือเล่นได้มากถึง หก คนแบบ Cross Platform Online Multiplayer นอกจากนั้นเกมจะมีโหมด พี วี พี แบบ สี่ versus สี่ อีกด้วยนะครับ Phantom Breaker Battleground Ultimate จะลงให้กับ Steam Nintendo Switch Xbox Series Xbox One PlayStation ห้า PlayStation สี่ และก็ Epic Games ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ Lost Record Bloom and Rage เป็นเกม Interactive Narrative ที่ว่าด้วยฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ของกลุ่มเพื่อน สี่ คน ได้แก่ Swan Nora Autumn และก็ Cat ทั้ง สี่ คนในตอนนั้นยังเป็นนักเรียนมัธยมที่กำลังค้นหาตัวเองนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างก็เหมือนกับว่าพวกเธอจะตั้งวงดนตรีของตนเองขึ้นมา ทว่าการค้นพบสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างในค่ำคืนหนึ่ง ก็ทำให้พวกเธอตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงมันอีก จากนั้นทั้งสี่ก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองนะครับ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี โชคชะตาได้นำพาพวกเธอให้กลับมาพบกันอีกครั้งเพื่อเผชิญหน้ากับความลับที่ถูกละทิ้งเอาไว้ Lost Record Bloom and Rage จะมีฉากจบหลายแบบนะครับเพื่อกับการเล่นของผู้เล่น ตัวเกมจะแบ่งออกเป็นเทป หนึ่ง และก็เทป สอง ซึ่งเทป หนึ่ง จะ release ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ ส่วนเทป สอง จะปล่อยในวันที่ สิบแปด มีนาคม โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า กับดีลดีสุดคุ้มรับปีใหม่จาก Advice นะครับ ใครที่กำลังอยากได้ Apple Product ชิ้นโปรดตัวใหม่ช็อปที่ Advice และ Advice iStore เพื่อนรู้ใจใกล้บ้านลดสูงสุด หมื่นสามพัน บาท นอกจากนั้นยังมีสินค้า ไอ ที มากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Notebook Printer Advice รับจบให้นะครับ อีกทั้งถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์ก็จะสามารถใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะว่าเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความแข็งแรงทนทานและความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส อาทิเช่น Hover สองจุดศูนย์ รุ่นนี้ครับ ที่ทำจากวัสดุนิตินอลที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์ การันตีความปลอดภัย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ
Ahoy, Captain! Today we're going to explore some of the
ผลงานของริวกะโกโตคุสตูดิโอประจำปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือ Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii สำหรับค่ายนี้ก็ต้องบอกว่าพี่ๆเขา top form มากในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เพราะออกเกมใหม่เจ๋งๆทุกปีเลยครับ ตั้งแต่ Like a Dragon Ishin กับ Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name ที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม Like a Dragon Infinite Wealth ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนในปีนี้ที่วางจำหน่ายไปแล้วก็คือการ port เอาเกม Virtua Fighter ห้า Revo ฉบับ Remaster มาลงให้กับ พี ซี ทีนี้เกี่ยวกับเกม Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii ก็เป็นการหวนคืนสู่การเป็นเกมแอคชั่นเข้มๆอีกครั้ง หลังจากที่ปีที่แล้วทางค่ายได้ลองเปลี่ยนระบบเกมให้กลายเป็น Turn Based อาร์ พี จี ในเกม Like a Dragon Infinite Wealth ครับ Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii จะโฟกัสไปที่ตัวละครหลักอย่างโกโรมาจิมะจากข้อมูลบอกว่าไทม์ไลน์ของเกมนี้จะเกิดขึ้น หก เดือนหลังจากเหตุการณ์ในเกม Like a Dragon Infinite Wealth สถานการณ์ก็คือโกโรมาจิมะแห่งแก๊งโทโจพบว่าตนเองถูกทิ้งไว้บนเกาะ Rich Island โดยเขาไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตในอดีตหลงเหลืออยู่เลย จากนั้นเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากเด็กชายที่ชื่อว่าโนอาริชพร้อมกับการเผชิญกับปมปัญหาในเรื่องจนทำให้ตัวเองต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้ง ที่เกี่ยวข้องกับโจรสลัดในพื้นที่เกาะฮาวายนะครับแล้วก็อดีตสมาชิกยากุซ่าจากญี่ปุ่น มาจิมะได้กลายมาเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดกลุ่มใหม่ และออกเดินทางตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ครับในขณะเดียวกันเขาก็พยายามฟื้นความทรงจำของตัวเองให้คืนกลับมาด้วย ในด้านของ gameplay Combat System จะแบ่งสไตล์การต่อสู้ของตัวเอกออกเป็น สอง แบบครับ Mad Dog Style จะเป็นทักษะการต่อสู้ดั้งเดิมของมาจิมะแม้ว่าจะสูญเสียความทรงจำแต่ว่า Muscle Memory ของเขาจะยังจดจำท่วงท่าของการต่อสู้แบบดั้งเดิมได้อยู่ Mad Dog Style จึงเป็นการใช้ทักษะเตะต่อยกับอาวุธประจำตัวในตอนที่พระเอกยังเป็นยากุซ่า ส่วนสไตล์การต่อสู้อีกแบบจะเรียกว่า Sea Dog ซึ่งเป็นวิชาประจันบานในแบบฉบับของโจรสลัดนะครับที่ใช้ดาบแล้วก็chain hook เป็นตัวช่วยในการปะทะกับศัตรู ทีนี้เมื่อเกมมีบริบทเป็นเกมโจรสลัด การล่องเรือต่อสู้กับศัตรูจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นเกมในภาคนี้จึงมีระบบยุทธนาวี มี mechanic ของการอัปเกรดเรือ recruit ลูกเรือ และก็พัฒนาเลเวลให้กับพวกเขา มีระบบ boarding เรือข้าศึก และด้วย character ของเกมที่มีความแฟนตาซีปนเฮฮาเป็นทุนเดิม มันก็ทำให้เรือสามารถติดตั้งปืนล้ำๆอย่างปืนยิงลำแสงก็มีให้เลือกใช้งานได้อีกด้วยมาจิมาจะมีเกาะ Rich Island ที่เป็นเสมือนฐานบัญชาการ ซึ่งบนเกาะก็จะมีกิจกรรมมากมายให้เราทำนะครับ เช่นทำอาหาร สะสมชุดแต่งตัวละคร เลี้ยงสัตว์ นอกจากนั้นการเดินทางไปยังเกาะต่างๆ ก็จะมีทั้งการดำเนินเนื้อเรื่องหลัก ต่อสู้กับบอสหัวหน้าแก๊ง แล้วก็มีมินิเกมอีกมากมายนะครับ ใครเคยเล่นเกมจากค่ายนี้ก็จะเข้าใจดีเลยครับว่ามินิเกมของ Like a Dragon นั้นมีเยอะโคตรๆสำหรับผมซื้อเกมนี้แน่นอนนะครับ โดยตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งก็จะลงให้กับ PlayStation สี่ PlayStation ห้า พี ซี Xbox One แล้วก็ Xbox Series ครับ เอาล่ะเกมสุดท้ายประจำเดือนกุมภาพันธ์ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนก็น่าจะปักหมุดรอเอาไว้แล้ว นั่นก็คือ Monster Hunter Wilds ซึ่งเป็นการกลับมาของเกมภาคใหม่หลังจากห่างหายไปกว่า สี่ ปี นับจาก Monster Hunter Rise ที่วางขายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Monster Hunter Wilds จะเป็นการผจญภัยของกลุ่มคณะนักล่าที่ออกเดินทางไปยังดินแดนต้องห้าม เนื่องจากภัยพิบัติบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น ซึ่งก็แน่นอนว่ามันย่อมเกี่ยวพันกับมอนสเตอร์สายพันธุ์ใหม่ที่จะปรากฏตัวในเกมภาคนี้ ระบบใหม่ของเกมที่จะถูกเพิ่มเข้ามาก็จะประกอบด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ซึ่งจะส่งผลต่อพฤติกรรมของมอนสเตอร์ด้วย ระบบขับขี่สัตว์คู่หูจาก Monster Hunter Rise ก็จะถูกเอากลับมาใช้งานเช่นกัน โดยสัตว์ขับขี่ในภาคนี้ก็จะถูกเรียกว่า Seikret ซึ่งมันจะช่วยเราตามรอยมอนสเตอร์ ช่วยโจมตีก็ได้ และทำให้ผู้เล่นสามารถพกพาอาวุธได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนระบบต่อสู้ก็เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Focus Mode ขึ้นมา เพื่อให้ผู้เล่นได้เห็นจุดอ่อนกับรอยแผลบนเป้าหมาย ซึ่งการโจมตีโดนจุดอ่อนจะสร้าง damage ที่รุนแรงขึ้นได้ Monster Hunter Wilds มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี เอาละครับ และนี่ก็คือทั้ง เก้า เกมที่ผมเลือกมา คุณผู้ชมเลยครับ มีแผนจะจัดเกมไหนบ้าง หรือว่าถ้าเลือกได้แค่เกมเดียว อยากเล่นเกมอะไรมากที่สุดก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ